Flip a bag, now I'm serving a Tesla. Got my bag, shawty with me, I stepped up. GTA.
สวัสดีเช้าวันอากาศแจ่มใสสุดๆนะฮะวันนี้เป็นวันสอบวันแรกนะของภาคเรียนที่2นะครับ ผมก็ เดี๋ยววันนี้นะผมนัดเพื่อนที่ ตรงในส่วนของ ศาลานะฮะตรงข้างๆตึก4เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับ เนี่ยมีแมวด้วย ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ เดี๋ยวขอโทรตามแป๊บอ๋ออยู่นี่เปล่า โอเค สวัสดีครับ ชื่อน้อง อะไรครับเนี่ย นี้เราเลือกที่มานัดกันตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตู้น้ำ แล้วก็เวลาจะขึ้นห้องสอบก็ขึ้นได้เลยแต่ว่าเขาจะ นัดหมายที่ตรงอาคาร5กันก่อน เหนื่อย
อังกฤษ สุข SIRAPAT
อันนี้จะเป็นในส่วนของ ตึกที่เราจะสอบนะครับ โอเค นะฮะเช้าวันนี้อากาศแจ่มใสมากนะฮะ อากาศแจ่มใสมาก โอเคเลยเช้าวันนี้ ตรงนี้เป็น สนามนะครับ โอเคเลยวันนี้อากาศ เนี่ย ตรงนี้เป็นตึก5นะฮะแล้วก็เป็นตึกใหม่ ตึกเราก็อยู่นี่อาคาร กี่ปีวะ80 ปี นะครับ นี่ วันนี้อากาศดีมากนะฮะ มีเสียงรถแล่นผ่านไปผ่านมาแล้วก็สนามหญ้านะครับ โอเค วันนี้นะฮะ จะเป็นการสอบวันแรกเลยนะครับวิชาแรกที่เราสอบจะเป็น วิชา คณิตศาสตร์นะฮะแล้วก็สังคมพระพุทธนะฮะในช่วงตอนเช้าเนาะช่วงตอนกลางวันก็จะมี ตอนกลางวันจะมีอังกฤษนะครับ กลางวันจะมีอังกฤษแล้วก็ สุขะนะฮะแล้วก็ จำไม่ได้ อ๋อแล้วก็มีศิลปะนะครับ โอเค เราไปดูแมว VS กันดีกว่า นะฮะเอ้ยเรากินข้าวกันก่อนดีกว่า ซื้อข้าวมาจากเซเว่นแต่ยังไม่ได้กินนะฮะ เราไปกินกันนะไปนั่งโต๊ะ โอเค
ไอ้พวกเหี้ยมันจะยอมแพ้ใช่ไหม กู 1-1
ตอนนี้ภูมิก็มาแล้วนะฮะ
มันจะยอมแพ้ใช่ไหม1-1อ่ะแล้วมันก็ไปแอบยืนอยู่ป้อมมันแกล้งหลุดเว้ย
กล้องไม่ค่อยชัดเพราะว่า ย้อนแสงฮะมืดด้วยตรงเนี้ย
รู้
สว่างจ้า สว่างจ้าเปิดแฟลช
มันมอง
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้นะฮะช่วงเช้าๆนะเราว่างเราไปเดินเล่นกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้เราไปเดินเล่นกับแซงนะฮะแล้วก็คุณคิวแล้วก็คุณแท็กนะครับ
เดี๋ยวคิว
ไม่ใช่คิว กับตัน คิวมันไงวะ
แยกล่างอ่ะ
คิวแยกร่างมานะครับตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นมานะเสียงอาจจะดังเล็กน้อยก็ขออภัยกันด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เช้าวันนี้ สวยเลยนะอากาศเช้า
ขอให้ฝนตกถ้าฝนตกคุณจะไม่แรงทำงาน มีแรงสอบ
จริงเหรอ
เราไม่ได้สอบได้เราได้มันเย็นไง
ครูครับนาฏศิลป์ออกอะไรครับ
โอ้ อะไร
ครูครับ
โอ้โห
ครูครับ ครูครับ นาฏศิลป์ออกอะไรครับครู
แต่มันยอมผิดอะคำตอบมันไม่เหมือนคนอื่นอะแค่เล็กเดียวไปอีจะใส่ละมือยิ้ม ก็ เตาไว้เต็มที่
วันนี้ก็ได้ จริงๆเราหมดวิชาแรกไปแล้วแหละนะฮะแต่ว่า กำลังเข้าวิ
แค่อ่านหนังสือไปแล้วมาถ่ายคลิป
อะไรของพวกเราเนี่ยไปอ่านหนังสือกัน ไปเราขึ้นกันดีกว่า เราขึ้นกันดีกว่าฮะ อันนี้ก็เรากำลังขึ้นมาชั้น3นะฮะ เนี่ยเราจะเจออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ เกือบทุกคนเลยนะครับจะไม่มีใครไปโลตัสกันสักคนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถคันนี้กันนะครับ